เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Arena Breakout นะ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้เล่นตัว Scav นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Scav Play กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงปืนนะครับผมจากแถวค่าย RV หรือว่าแถวเขาสไนนะฮะ โอเคเก็บหมวกไปพอดีว่าตัว Scav ผมจะไม่มีหมวกนะ ใช้เกราะกากๆไว้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเช็คกล่องอาวุธสักแป๊บนะฮะเผื่อ จะมีอาวุธให้เราเล่นนะ ก็อย่างน้อยๆก็ขอ shotgun ก็ดีนะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ดวงผมมันจะเกลือนะฮะ ก็โอเคงั้นเราก็ไปเช็คที่เขา RV กันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ผมจะไม่แหกปากนะฮะคืออยากได้แบบพากย์ยาวๆนะครับผมพอดีว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บคอซะก่อนนะฮะ โอเคงั้นเราก็ไปเช็คกันเลยดีกว่า จะเห็นว่าจะมีแถบแดงขึ้นนะฮะ ก็โอเคฮะศัตรูก็เดินลงมาจากเขา RV จริงด้วยนะ จากแถวเขาสไนนะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่า เขาเห็นผมหรือเปล่านะ โอเคก็ได้แค่ดักนะ คือช่วงต้นเกมนี่ผมจะให้ดู gameplay จริงๆนะครับผมแล้วก็ช่วงฟาร์มของผมก็จะระเบิดเห็นไหมฮะศัตรูยังไม่เห็นเรานะเขายังไม่สังเกตเรานะ แล้วก็ช่วงแถวกลางเกมตอนที่ผมฟาร์มของผมก็จะ skip ใช่ พูดไม่ออกจะ skip ไปนะครับ คือแบบ แล้วก็จะมาอธิบายด้วยว่าอะไรควรเก็บอะไรไม่ควรเก็บ แล้วก็มันมีช็อตที่ผมเก็บของโง่ๆอยู่ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ศัตรูก็ยังไม่เห็นเรานะฮะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าแถวค่าย RV เขาจะดัน scav มาแล้วล่ะนะ เริ่ม scav วิ่งไล่ตัวplayer ที่วิ่งมาทางเรานะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆย่องไปนะ คือย่องนี่ก็มีเสียงนะฮะ เสียงแบบแต่มันจะเป็นเสียงแบบเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้เหมือนผมว่าเขาจะรู้แล้วนะฮะ รู้ตัวแล้ว โอเค งั้นผมก็วิ่งเข้าเลยแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เราก็ยิงแต่ขาครับ ยิงแต่ขา โอเค ชักแม็กหลบหลังต้นไม้ เขายิงเราไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยฮะ ขาเขาหัก คือเขาไม่ได้กินยาแก้ปวดนะ เขาจะวิ่งไม่ได้นะฮะ โอเคงั้นเราก็เคลียร์แล้วก็รีบหลบนะ แล้วก็พยายามซิกแซกหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่อยากเป็นเป้านิ่งนะฮะ ถ้าโดนเป้านิ่งคือผมใช้แค่หมวก 3 นะ ไม่มีชิวหน้าด้วย ถ้าโดนกระสุน 4 หรือว่ากระสุน 3 ไม่ก็กระสุน 2 ซัดตัวสัก 2-3 เม็ดนี่ก็ลงไปแดนนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าโรงเหล็กนะ แต่ก็ อยาก วัดดวงตัวเองนะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คแถว ข้างบนก่อนนะ แล้วก็เพราะว่ากระสุนเห็นไหมฮะ กระสุนใน magazine ผมเหลือแค่ 25 เม็ดนะ แล้วก็ magazine ที่เหลืออยู่ก็ใช้หมดไปแล้วนะ โอเคนะ ถ้าจำไว้นะฮะ ถ้าดวงเราเกลือ มันจะ drop กระสุนนะ มันจะไม่ drop ปืนนะ โอเค ปืนอะไรก็ได้นะ กล่องไม้ โอเค เปิดมาครับ จังหวะนี้ จะ drop อะไรไหมโอ้โห drop barrel สภาพ <laughs> โอเคงั้นเราก็เข้าโรงเหล็กกันเลยนะครับแล้วก็อย่าใจร้อนนะ อย่าลืมนะครับว่าตัวที่เรายิงตาย มีplayer นะครับผมวิ่งไล่หวดเขาอยู่นะก็อย่าเพิ่งไปเก็บนะปล่อยไว้ปล่อยไว้นะฮะ โอเคงั้นเราก็ไปที่โรงเหล็กก่อนแล้วกันนะเผื่อไปหาอาวุธไปหากระสุนปืนอะไรพวกนี้นะเอาไว้ใช้ทำทุนต่อนะครับ ก็โอเคเป็น scav play อ่ะโอเครอด <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็จะลงไปที่ชั้นล่างนะครับแล้วก็ ใครที่ขาดยาก็สามารถมาโรงเหล็กได้นะครับเพราะว่าโรงเหล็กเนี่ยจะเป็นจุด drop ยาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ของค่อนข้างดีนะครับผมถ้าใครไม่มีเลือดไม่มียานะ นี่เห็นไหมครับในนี้จะมี3กล่องแล้วข้างหน้าอีก1กล่องข้างบนอีก1กล่องนะฮะ ค่อนข้างแม่นละ <laughs> โอเค ถ้าโอเคเป็นมินิก็ไม่ได้แย่นะแต่ผมส่วนตัวไม่ชอบ <laughs> นะครับปืนแม่งกากนะฮะบอกเลย แล้วว่าอยู่ที่คนใช้ก็ไม่รู้โอ้โห CPU โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะไปดูกล่องอาวุธใหญ่ดำนะอย่าลืมเก็บกันนะฮะอยู่แถว สะพานเอ๊ะอยู่แถวบันไดดิ <laughs> shotgun ได้ปะ โอเค Glock ก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วกันโอเคขึ้นเลยแล้วกัน แล้วก็จะมีกล่องอาวุธตรงนี้นะก็สามารถเก็บได้นะกล่องอาวุธกลางนะครับ รู้สึกว่าจะมี player ขึ้นมานะ เก็บเสียงก่อนครับจังหวะนี้ โอเคเขาอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะเป็นplayer หรือว่า scav play เหมือนเรานะ เรียกหน่อยแล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวนะแวบๆโอเคฮะเขาอยู่ ตรงเนินนะเห็นไหมพอดีว่ามันจอเล็กนะเห็นปะยิง scav คือถ้า player scav นะผมยิงเราก่อน เราสามารถยิงสวนได้เลยนะโดยที่ bot โอเคยิงก่อนละไม่มีเสียงละ ถ้า player scav นะผมยิงเราก่อนนะเราสามารถยิงสวนไปได้นะครับแล้วก็ bot จะไม่ยิงเรานะครับมันถือว่า เขายิงเราก่อนเราเป็นพวก bot นะฮะก็ประมาณนี้เนาะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะ โอเคก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะอะไรที่เป็นกระสุนปืนที่ไว้ยิงได้ก็แบบ เก็บไว้นะฮะ แล้วก็ ผมจำได้ว่าผมยิงเขาตายนะแต่ไม่รู้นะครับว่าตี้ที่เอ๊ะเขาเห็นผมเปล่าวะคือถ้าคุณผู้ชมดูคลิปผมอาจจะไม่เห็นนะแต่ตามจริงผมเล่นผมเห็นนะครับว่า จุดเขาสไนมีตัวนะฮะก็ถ้าใครยังไม่รู้นะผม Map2ผมได้ทำไปแล้วนะครับว่าจุดไหนจุดอันตรายจุดไหนจุดเกิดเนาะคือในตัวคลิปจุด2นั้นมันจะไม่ครบจุดเกิดอาจจะไม่ครบ 100% อาจจะขาดหายไปสักจุด2จุดนะครับแต่จุดอันตรายอะไรพวกนี้ผมทำไว้แล้วล่ะเพราะว่า ตอนนั้นมันยังเป็น closed beta อยู่นะครับ เอาไงดีฮะจะตัดสินใจยังไงดี รู้สึกว่า เขาน่าจะมี1ตัวหรือ2ตัวเอ่ย ไม่แน่ฮะ โอเคหุยอาจารย์ไม่เห็นผม รู้สึกว่าจะมี1ตัวนะ เอาไงดี ผมว่าเราต้องอ้อมนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งไปเก็บศพเลยผมว่ายังไงก็ตายนะโอกาสรอดน้อยมากนะครับ เอาไงดี จะนั่งให้เขาวิ่งมาแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่มานี่ก็นานแล้วนะพอดีว่าผมยิงตัวนี้ตายโอ้โหกว่าจะอ้อมกว่าจะอะไรได้นะฮะ เขาก็ยังไม่มานะเขาก็ยังอยู่เขาสไนเหมือนเดิมนะผมว่าผมจะอ้อมขวาแล้วกันนะอ้อมหลังตุยหลังเขาไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคโดดไปเขาเห็นผมไหมเอ่ยรู้สึกว่าจะไม่เห็น โอเคเขามี2ตัวฮะ ไหวเปล่าวะ โอเควิ่งไป ถ้าเรารูดขาเขาได้ ก็เป็น ก็ดีนะแต่อย่าลืมนะครับว่าผมมี magazine อยู่แค่ปืนละแม็กนะฮะถ้าจบก็จบเลยโอเคฮะตอนนี้บอสก็ถุยบอสอะไรพวก scav นะครับผมก็ได้ ขยับมานะครับผมถ้าผมดวงไม่ค่อยดีหน่อย scav ก็จะเลยค่ายRV ไปนะไม่วิ่งเข้า นะแล้วก็มารอลุ้นดีกว่านะถ้าเขาวิ่งเข้านี่เราก็มีโอกาสนะครับผมที่จะไปยิงแบบล่อเขามาแล้วก็แบบ วิ่งให้ scav ช่วยนะฮะก็รอดูนะครับว่าเขาจะวิ่งเข้าค่ายหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเข้าค่ายไปก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าเขาจะเข้านะ โอเคฮะตอนนี้เราก็เป็นบอทเนียนๆแล้วนะฮะ ฝั่ง player นะฮะอาจจะคิดว่าเราเป็นตี้ scav ใหญ่นะคือตี้ scav มันจะมาได้ประมาณ3คนจะอุ้ยจะเฮ้ยโอ้โหติดโอ้โหโอ้โหติดหัว ครับช่วยลุมยิงหน่อยโอเค โอ้โหบารมีหมวกนะฮะได้ยินเสียงปั๊บปึ้ง <laughs> บารมีหมวกนะครับคือแบบโอ้โหถ้าไม่มีหมวกเมื่อกี้นี่อาจจะขิดนะ แล้วก็กระสุนเขามันน่าจะกระสุนศูนย์นะ <laughs> ก็เลยรอดกลับมาได้นะฮะโอ้โหก็เกือบขิดอยู่เหมือนกันน่ะ ฮะ โอเคงั้นก็เว้ยบัตรยิงใครรู้สึกว่าเหมือนจะมี player วิ่งมา เอ้ย ปะจะอ้าวลืม reload ปัดโถเอ้ย ยิงไปครับยิงไป น็อกปะโอเคน็อก โอเคโอเคโอเคหยิบปืนมาใหม่ หยิบมาก่อนโอเค โอเคน่าจะได้อยู่ reload ลูซี่โอเค ค่อยๆย่องไปนะ รู้สึกว่าผมจะยิงเขาน็อกนะผมยิงเน้นขานะเพราะว่า ปืนเรามันกระจอกนะเน้นขาจุดอ่อนดีกว่านะ โอเคครับค่อยๆย่องไปจังหวะนี้ เนี่ยเห็นปะเราจะเนียนนะเห็นปะบอทยิงให้บอทซ้ำให้เราด้วยเป็นไงล่ะคุณผู้ชม เขาไม่รู้ด้วยว่าเราแฝงมากี่คนนะคือ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็น scav ตี้ใหญ่ก็ได้นะโอเคเขาตายตามจริงผมมาคนเดียวนะแล้วก็ scav เป็น scav จริงๆอ่ะเป็น scav bot นะอีก2ตัว <laughs> โอเค ว่าจะเก็บของเลยแล้วกันแต่รู้สึกว่าจะมีคนวิ่งมานะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อย เก็บแล้วกันฮะ ใจร่มๆ โอเค โอ้โห ชิบเป่งไม่ตาย โอ้โห มันวิ่งยัดผมเดี๋ยวก่อนนะ อย่าไปเตะวัดตาวัดวัดตาเฮ้ย โอ้โห ชิบหายละ โอ้โห ชิบเป่งละ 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 เอ้า เอ้า ไปฟันบอททำไม เอ้า คิดว่าเป็น scav ที่ใหญ่แล้ว โอ้โห แล้วกูยิงไม่โดนฮะ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห วิ่งมา โอ้โห โดนฟันอีกหนึ่งดอก กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้ว ยังไงต่อ โอ้โห ขอเช็ค magazine แป๊บ โอ้โหเฟบโอ้โห มันฟันวืดฮะ โอ้โห ไปครับ จุกจุกอิสเกรียวโดดมาปั๊บ จังหวะนี้หันกลับไปมอง โอ้โห ตัวเต็มด้วย รู้สึกว่าจะไม่มีกระสุนปืนนะ โอเค เม็ดสุดท้าย โอเค <laughs> เกือบขิดฮะ อ๋อ ตอนนี้เราก็เลือดไหลนะ เราต้องการยาด่วนๆนะ โอเคฮะ มีอะไรก็รีบเก็บไปนะฮะ โอเค เก็บปั๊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 บ เก็บเป๋ามาเลยฮะ โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบ แล้วก็เก็บลิกมันมานะ ขอยาได้ปะ <laughs> เกือบไปแล้วนะฮะ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเขาแม่งแบบคนจริงนะ เอามีดมาไล่ฟัน โอ้โห โอเค ตอนนี้ผมก็จะแบบ จะเร่ง speed ไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มมากได้แม็กกลม AK กระเป๋า 30 ช่องมา <laughs> โอเค โคตรคุ้มนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะใช้ลิกใหญ่ด้วยนะประเด็น โอเค เก็บมา ตัวนี้ผมก็เจ็บแบบโอดโอยนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าข้างในเป้นี่จะเป็นปืนนะ โอ้โห AK แต่งเต็ม เอ๊ะ โอเค พันผ้าไปก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นตัวที่2นะ โอเค เดี๋ยวผมถอดของแต่งมาแล้วก็มี โอ้โห หน้ากากกันแก๊สโคตรดี โอ้โห มี AK Bundle เอาไงเดี๋ยววะ นี่ SKS เนี่ยฮะ พยายามเก็บของแต่งไปนะฮะ ถ้าปืนมัน ถ้าแต่งไม่เต็มก็ทิ้งได้เลยนะฮะ แล้วพอดีว่าอันนี้เป็นปืน bundle นะ ผมก็เลยไม่ค่อยซีเท่าไหร่นะ ก็เก็บของแต่งมาแล้วก็ทิ้งนะฮะ ค่อยๆฮะ ค่อยๆเคลียร์นะฮะ รู้สึกว่าเขาจะใส่เป็นหมวก5ด้วยนะ โคตรคุ้มนะครับ โอเค ฮะ ก็ค่อยเก็บไปนะ โอเค มาดู อันนี้ก็เป็นศพที่เรายิงได้ตั้งแต่ตัวแรกนะฮะ ก็ตัดมาแบบนี้เลยนะ ก็แค่อยากให้ gameplay คือเห็น gameplay เพราะว่าเราใช้ประโยชน์จาก scav ที่เป็น scav จริงๆนะฮะ ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเราเป็นตี้ scav ใหญ่หรือเปล่านะ โอเค ใช้ไม่ได้ รู้สึกว่าผมจะเก็บของไม่หมดด้วยนะฮะ โอ้โหบอกเลยครับว่าโคตรเสียดายนะ คือมาคนเดียวนะเป็น Scav play <laughs> แล้วก็รูดไปตัวเต็มนะครับผมไป 3 ตัวก็อิ่มนะฮะ <laughs> โอเคก็ แนะนำก็เก็บพวกยานะครับผมแล้วก็เก็บพวกของแต่งนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ขายก็สามารถเก็บไว้แต่งเองได้นะครับ แล้วก็ อยากให้จำพวกของแต่งที่มันแพงๆนะครับผมพวก แม็กกลมชิวหน้าอะไรประมาณนี้ ตามจริงผมจะใส่หน้ากากกันแก๊สก็ได้นะเพื่อขยายนะฮะแต่ก็ ยังไงล่ะ ด้วยจังหวะนั้นคือมันลนนะฮะคือแบบเหลือผมอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ก็ออกได้แล้ว นะฮะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม